ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำเพื่อนๆนะสำหรับใครที่อยากจะผ่อนมือถือ เดี๋ยวเราจะแนะนำเลยนะคะ เพราะเรามีบริการอันนี้ด้วยนะ ทุกวันนี้นะ มันจะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Samsung Finance นะ ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ย นะซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยสามารถผ่อนมือถือได้กับ Samsung นี่นะฮะ ก็บัตรประชาชนใบเดียวนะ คือสามารถเอามาผ่อนผ่อนมือถือได้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอ่าขออนุญาตนะฮะปิดนิดนึง ลูกค้าจะเช็คสิทธิ์อ๋อจะเช็ค <laughs> จะตรวจสอบสิทธิ์ว่าเอ้ยได้หรือไม่ได้นะ จะผ่อนได้หรือไม่ได้เนี่ย ก็ลูกค้าจะต้องไม่ติดเครดิตบูโรนะฮะอันดับแรกนะฮะก็คือเดี๋ยวขออนุญาตบังไว้ก่อนนะ ขอปิดไว้ก่อนนะ <laughs> เพราะอันนี้คือเป็นก็คือเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่า เอ้ยมันผ่อนยังไงแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าได้รับสิทธิ์เนี่ย มันจะขึ้นหน้าจอแบบไหนว่าลูกค้าผ่านหรือไม่ผ่านนะโอเค เนี่ยก็นะฮะสำหรับรุ่นที่ลูกค้าจะผ่อนได้ก็จะเป็นราคาได้ทุกราคาเลยนะ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่สามพันนิดๆนะฮะไปจนถึงราคาปานกลาง ราคาแพงสุด แล้วก็อ่าถ้าแพงสุดก็จะประมาณ สี่หมื่นเนาะอ่า เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี นะฮะ
หกหมื่นค่ะ
จริงๆ
โปรค่ะ
เออ ก็นั่นแหละทั้งแบบพับแบบไม่พับแบบตระกูลออกตระกูล S แบบพับไม่พับเออได้หมดเลยนะ แต่ก็คือเดี๋ยวทางร้านของเราเนี่ยจะมีอยู่ประมาณเนี้ยที่เป็นราคาที่ลูกค้าสามารถผ่อนได้ จริง ๆ แล้วในระบบเนี่ยสามารถผ่อนได้ทุกรุ่นเลยนะ ที่เป็นของ Samsung นะครับ นี่ อันนี้คือขั้นตอนในการเช็คข้อมูลเนาะเราก็จะมีน้องๆอ่าทีมงานร้านของเรานี่แหละนะคะ เป็นตัวแทนนะเขาเรียกว่าลาตัวแทนตัวแทนตัวแทนอ่าก็คือเขาจะคอยตรวจสอบเรื่องของอ่าเครดิตลูกค้าว่า เป็นยังไงบ้างผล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 จะส่งไปที่
เดี๋ยวไปถ่ายรูปร่างลูกค้าก่อนนะคะ
อ่าก็จะมีสแกนหน้าลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเนาะก็อ่าถ้าเกิดว่าลูกค้าจะผ่อนนะคะจะต้องเป็นร้านนี้เท่านั้นนะ AIS Buddy นะครับ นี่เห็นไหม AIS Buddy ทุกสาขาทั่วประเทศไทยคืออ่าไม่จำเป็นต้องเป็นที่ใดที่หนึ่งนะ ก็คือเราเราสามารถเข้าร่วมโครงการตัวนี้ได้นะคะกับทางร้าน AIS Buddy ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ นี่ ซึ่งร้านของเราก็จะมีบริการที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสจำหน่ายโทรศัพท์มือถือเครื่องเปล่า ทุกแบรนด์ทุกรุ่น นี่เดี๋ยวให้ชมนะครับ อันนี้คืออ่าตัวอย่างร้านนะครับ ก็คือตอนนี้เอกำลังทำรายการอยู่ที่ร้านอ่าอะตอมคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นสาขาที่อำเภอ โพนสวรรค์นะครับ ก็ผู้บริหารก็สุดหล่อไฟแรงมากๆนี่ อยากจะผ่อนมือถือนะครับ ตอนนี้ก็แนะนำเลยว่า Samsung มาแรงมากนะ เดี๋ยวเราดูผลนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการสแกนหน้าลูกค้าอยู่ นี่เห็นไหม ขายดีมากเลย ลูกค้ามาแต่ละวันเนี่ยโอ้ไม่เคยขาดสาย
โบชัวร์ก่อน
อ่า
อันนี้ก็คือ
นี่นะ
อันนี้ลูกค้าก็ดูไว้เนาะประมาณ
ลูกค้าก็ดูไว้เนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอเป็นราคาเริ่มต้น
ยี่สิบ เริ่มต้น
ราคาเริ่มต้น
เริ่มต้นของบัตรของลูกค้าคนนี้มันจะ
อ่าเคสนี้คือลูกค้าผ่านนะครับ อย่างสมมุติว่าตัวเครื่องเนี่ยสามพันหกร้อยเก้าสิบเก้าราคาเครื่องเปล่านะ ลูกค้าจ่ายดาวน์อยู่วันนี้อยู่ประมาณพันสองสามอ่าสามห้าแล้วก็จ่ายเดือนละสองร้อยเห็นไหมครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยคือเป็นการผ่อนด้วยบัตรประชาชนใบเดียว
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับลูกค้าเนาะพี่เอมมี่
เดี๋ยวเอาบัตรให้ลูกค้าก่อน ว่า
มีอะไรจะแนะนำลูกค้าไหม
มาผ่อนกันเลยจ้ะ เพราะว่ามันดีมาก มันมันมันไม่ผูกสัญญากับเครือข่ายเนาะใส่ซิมอะไรก็ได้ แล้วก็มันเป็นการผ่อนโทรศัพท์ แล้วก็ดอกถูกมากแค่ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง
อ่าฮะ
นะคะ หรือไม่เกิน หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ อืมถูกมากเลยค่ะ
โอเค ถูกๆนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับลูกค้านะที่อยากผ่อนมือถือกับ Samsung ที่ร้าน AIS Buddy ทั่วสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะฮะขอฝากไว้ด้วยนะฮะ ใครที่ติดเครดิตบูโรต้องมาซื้อแบบนี้ <laughs> เครื่องรายเดือนกับ AIS นะครับ ก็จะเป็นเครื่องรายเดือน ใช้รายเดือนเริ่มต้นเดือนละสามร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะมีเน็ตให้มีโทรให้ ใครที่อยากจะเลือกเป็น สี่เก้าเก้า ห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้า ก็ดูในเงื่อนไขก็ได้นะครับ ราคาตามป้ายเลยนะ AIS Real อาร์ วัน จ่าย หกเก้าเก้า อ่า Xiaomi Redmi สิบ ห้า จี จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Samsung Galaxy เอ ศูนย์ สี่ จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือจะเป็น Realme เอ่ยนะคะ Oppo เอ่ยโอ้ยเยอะ จริงๆ เรามีหลากหลายรุ่นมากๆเลยนะ ที่เป็นเครื่องโปรโมชั่น ลูกค้าลองเข้ามาติดต่อหรือเข้าไปสอบถามได้กับร้าน AIS Buddy นะครับ ทั่วสาขาทั่วประเทศไทยอ่าไม่ได้จำกัดนะคะว่าจะต้องที่อำเภอนี้เท่านั้นนะฮะเรามีทุกๆสถานที่เรามีทุกๆอำเภอที่คอยบริการให้กับคุณลูกค้าที่เป็นลูกค้า AIS ที่อยากจะได้เครื่องโปรโมชั่น หรืออยากจะผ่อนแบบเนี้ยกับ Samsung Finance เนี่ยก็ลองเข้าไปเช็คสิทธิ์ดูได้นะ Samsung Finance บัตรประชาชนใบเดียว ถ้าคุณลูกค้าไม่ติดเครดิตอนุมัติไวมาก สาม นาทีรู้ผลเลยเนาะก็เลือกเอาอยากจะได้ราคาไหนก็สามารถผ่อนเริ่มต้นได้ตั้งแต่ สามพันหกร้อย ไปจนถึงตัวที่แพงที่สุดก็กำลังส่งเราอยู่ประมาณไหน เงินเดือนเหลือใช้มากน้อยแค่ไหนก็คุณลูกค้าจะเป็นผู้ที่ตัดสินในการรับเครื่องเองนะครับ ก็มีหลากหลายรุ่นเลยนะครับ แล้วก็อยากจะได้ตัวไหนก็ลองเข้าไปปรึกษาดูได้นะจ๊ะเอาละค่ะนะครับก็นี่คือบรรยากาศจากทางร้านของเราเนาะเดี๋ยวเอก็ขออนุญาตนะฮะ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนได้ไหม <laughs> เดี๋ยวจะไปเดินตลาดต่อนี้ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้เอด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเอจะมาแนะนำในเรื่องของอ่าแพ็กเกจเน็ตเอยโทรศัพท์มือถือราคาถูกๆเอยมีตัวไหนบ้างที่แนะนำนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือมาแนะนำเครื่องโปรที่อ่าไม่ใช่เครื่องโปรสิ ผ่อนกับ Samsung Finance แล้วก็เครื่องโปรรายเดือน ais ก็เรามี สอง แบบนะครับ ถ้าผ่อนกับ Samsung ก็เป็นผ่อนเครื่องเปล่า ลูกค้าก็เอาไปใส่ซิมเอง มีซิมรายเดือนอยู่ ก็ใส่ซิมรายเดือน มีซิมเติมเงิน อยากจะใช้เติมเงินก็ใช้เติมเงินก็ได้ หรือใครที่อยากจะใช้โปรรายเดือนกับเราเนาะก็มาซื้อเครื่องรายเดือนแบบนี้นะนี่ติดโปรรายเดือนนะฮะย้ำเลยว่าถ้าเครื่อง ais โครงการ ais จะต้องติดโปรรายเดือน เป็นเดือนละ สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า ห้าเก้าเก้า เรามีหลากหลายแพ็กเกจก็คุณลูกค้าก็ลองอ่าเปรียบเทียบกับตัวเองดูนะว่าเราใช้เน็ตมากน้อยแค่ไหน แล้วก็แต่ละเดือนเนี่ยเราโทรมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ขอฝากไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า